กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยลาวพัฒนาแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์กับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 23 ตุลาคม 2567 ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วเลขที่ออกคือ 5 4 2 9 8 9 3 ตัวบนออก 9 8 9 2 ตัวบนคือ 8 9 ส่วนเลขล่าง 2 ตัวออก 2 9 แต่ถ้าในกลุ่มเลข 6 ตัว 2 ตัวล่างจะเป็น 5 4 นะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่น 2 และรอง 6 นะคะ สำหรับ เลขเด่น 2 ที่แอดให้ไป ก็เข้าในส่วนของกลุ่มเลข 4 ตัวนะคะ คือ 2 ตัวล่าง 2 9 นะคะ แต่ในกลุ่มเลข 6 ตัวหลุดค่ะ FC งวดนี้หลุดนะคะ เรามาดูในส่วนของเลขรองกันบ้างนะคะ ที่แอดให้ก็คือรอง 6 งวดนี้หลุดหมดทั้งกลุ่มเลข 4 ตัวและเลข 6 ตัวนะคะ ในส่วนของเลขรองไม่เข้านะคะ เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะกันบ้าง งวดนี้เลขเจาะที่แอดให้ไม่เข้านะคะ แต่ที่น่าเสียดายก็คือตัวเจาะที่แอดให้เป็นเลขกลับหัวทั้งหมดเลย ยกตัวอย่างแอดให้ 62 ผลหวยออก 29 กับอีกตัวแอดให้ 86 ผลหวยออก 89 นะคะ ส่วนกลุ่มเลข 6 ตัวที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือ 46 แต่ผลหวยออก 54 นะคะ แต่ถ้าใครมีโชคมีดวงก็อาจจะถูกนะคะ เพราะบางคน มีโชค บางครั้งไม่ได้ตั้งใจซื้อ เอ้า ถูกซะอย่างนั้น แอดขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับ FC ทุกท่านนะคะที่ถูกรางวัล ส่วนเลขกลุ่ม 3 ตัวยังหลุดนะคะ ไม่เข้าเลยค่ะ สำหรับตัวเลขที่แอดให้เป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ และที่สำคัญเป็นความเชื่อโดยส่วนตัวของตัวแอดเอง โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ มาลุ้นกันใหม่กับงวดต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องให้แอดด้วยนะคะ และที่สำคัญฝากดูคลิปและดูโฆษณาให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ช่อง แอดจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ และมีประโยชน์มานำเสนอให้ FC ได้ติดตามรับชมกันต่อไปนะคะ เรามาลุ้นกันใหม่สำหรับแนวทางของหวยลาวพัฒนางวดนี้นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 23 ตุลาคม 2567 เลขเด่นวันนี้ เด่น 9 รอง 0 ตัวเจาะ 0 0 0 1 1 1 2 8 6 8 7 8 9 0 9 1 9 3 และ 9 9 ชุด 3 ตัว 2 9 9 9 0 0 8 9 0 และ 3 7 8 เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ